สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปการทำนายดวงชะตานะคะ เป็นภาพรวมคร่าวๆ ประจำปี 2564 ของชาวราศีกรกฎ และก็ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ชาวราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม จนถึงวันที่ 16 สิงหาคม ส่วนชาวลัคนาราศีกรกฎคือท่านที่ทราบวันที่เกิด เวลาเกิด จังหวัดเกิด แล้วก็ท่านเคยผูกดวงกับหมอดูโหราศาสตร์มาแล้วนะคะ มีดาวจันทร์แล้วก็ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีกรกฎ เรียกได้ว่าท่านเป็นชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ สัญลักษณ์ของชาวราศีกรกฎและก็ชาวลัคนาราศีกรกฎก็คือปู ดาวประจำตัวก็คือดาวจันทร์เลขศาสตร์คือเลข2ธาตุน้ำ ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎและก็ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ อิทธิพลของดาวอังคาร ดาวพฤหัส ดาวเสาร์นะคะ ยังช่วยสนับสนุนช่วยเหลือในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก ภาพรวมชะตาชีวิตของชาวราศีกรกฎและก็ชาวลัคนาราศีกรกฎประจำปี 2564 ในเรื่องของการงานมีเกณฑ์การติดต่อ ในเรื่องของการสานสัมพันธ์เรื่องงานธุรกิจ งานท่องเที่ยว งานเดินทาง มีความใส่ใจ มีความทุ่มเท มีเป้าหมายในเรื่องของกิจการงานที่ทำ กรณีงานที่ทำในระยะสั้นๆ ก็จะมีผลกำไรมหาศาล เป็นเหตุทำให้เกิดความอิจฉาริษยามาจากเพื่อนร่วมงาน ในกลุ่มอาชีพเดียวกัน มีการนำเอางานหรือว่าผลงานในอดีตมาปัดฝุ่นเสนอใหม่ จะเกิดความสำเร็จนำมาซึ่งรายได้ หากคิดจะทำการเริ่มธุรกิจโครงการใหม่ๆ ก็ควรจะตรวจสอบให้ดีๆก่อน เพราะดูจากสภาพเศรษฐกิจแล้วนะคะ สภาพของ ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนะคะ อยู่ใน ระดับทรงกับทรุดนะคะ ไปอีกเป็นปีเลยทีเดียว ในการกระทำแล้วก็คำพูดนะคะ พูดดีก็เป็นสีแก่ตัว ที่จะทำให้การเพิ่มรายได้ให้กับชาวราศีกรกฎ เพิ่มเติมความคล่องตัวในเรื่องธุรกิจการงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้น ความสำเร็จนะคะ เป็นไปอย่างที่หวังไว้ ส่วนในเรื่องของการเงิน ยิ่งขยันยิ่งได้ อยู่ในเกณฑ์ที่จะได้เงินทับตัว อยู่ในเกณฑ์ที่จะทำมาหาได้ ให้ผู้อื่น ไปก่อนถึงแม้ว่า การทำธุรกิจลาภผลส่วนแบ่งมีโอกาสได้มาจากคู่ครองคนรัก หรือกำไรหุ้นส่วนคู่สัญญาเรื่องการเงิน ควรจะหลีกเลี่ยงการพูดคุยหากเกิดความขัดแย้งในเรื่องของเงินเงินทองทองเพราะมีเหตุปัจจัยให้นำมาสู่การทะเลาะวิวาทได้ ส่วนในเรื่องของโชคลาภ เสน่ห์จะพาร่ำรวย ความรักสำหรับคนโสด การเข้าสังคม งานสังสรรค์ มิตรสหายนำมาสู่โชคลาภมหาศาลแต่ให้ระวังความใจกว้างสายเปย์ไม่หยุด คนโสดมีเกณฑ์อาจได้พบรัก กับคนที่มีอายุน้อยกว่าอ่อนกว่าจากการเดินทางไกลไปท่องเที่ยว อาจจะทำให้ หายเหงาหรือว่าคลายเศร้าได้สำหรับใครที่ ต้องการค้นหาความรักหรือว่าคนรักจากสื่อโลกโซเชียลออนไลน์สื่อรักออนไลน์ต่างๆควรระมัดระวังให้มากเพราะเป็นเหตุแล้วก็เป็นภัยนำมา ซึ่ง ความ เหมือนกับทำให้เกิดความรักที่แบบว่า เป็นเหตุถูกหลอกถูกลวงได้นะคะมาจาก คนรักคู่ครองที่มาจากสื่อโซเชียลออนไลน์นะคะ คนโสด มี เสน่ห์ดึงดูดกับเพศตรงข้ามเข้ามาพัวพันทำให้เกิดความรัก ทำให้ได้เลือกแต่สำหรับใครที่มีคู่ครองคนรักแล้วควรระมัดระวังนะคะ ว่าเขาหรือเธอจะระแวงหรือว่าหวาดระแวงหึงหวงเกิดเหตุให้ทะเลาะวิวาทได้ ส่วนเรื่องสุขภาพนะคะก็มีเกณฑ์ทำให้เจ็บป่วยนะคะเกิดจาก การที่ ไปเที่ยวสังสรรค์นะคะหรือว่าไม่ค่อยดูแลรักษาสุขภาพนะคะดื่มนะคะ สุราของมึนเมาหนักนะคะระวังสุขภาพจะย่ำแย่นะคะ ก็เป็นเรื่องราวแล้วก็ภาพรวมการทำนายดวงชะตานะคะประจำปี 2564 ของชาวราศีกรกฎและก็ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ก็สำหรับท่านสมาชิกทุกท่านนะคะอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปถัดไปนะคะ